นั่นแหละ วิ่งหาดาวนั่นคือเลยเนาะ ว่าเราวิ่งลัดรถเอง
โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ว่าสิหัดขับซาเล้งยังบ่เป็นพี่น้องเอ้ย มันสิเข้าฮั้ว ก็เลยให้ลุงเพิ่นพากันไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย โอ้โห ทางบ้านเฮามันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขุมบ่อก็สิหลายแน่ สิพากันไปซื้อน้ำ น้ำกินหมดเนาะ รถใหญ่ก็บ่อยู่ แต่ว่าน้ำมันแพง ประหยัดน้ำมันพี่น้องเอ้ย เอารถซาเล้งไปมันจั่งคักนะลุงเนาะ มันได้เบิ่งบรรยากาศเด้ รถเปิดประทุน เฮาใส่รถซาเล้งหรือว่ารถพ่วง เปิดประทุนเลย ยังบ่ยอมเมืออยู่
น้ำมันยังไม่ได้ดำนะ
ยังลุง นี่ โดย เขาเจ้าก็ยังบ่ทันแล้ว คือกับเฮานั่นแหละ แต่เขาเจ้าไคนะมันยังเปียกเนาะ ของเฮาน่ะขาวจนพ้น แล้วแล้วลุง ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ มันจั่งได้บรรยากาศ
น้ำดำเหมือนกัน
โดย น้ำใกล้ๆเลยเนาะ
แต่ก็ดำห่างกัน ห่างเยอะกว่าเรา
โอ้โห บรรยากาศพี่น้องเอ้ย มันหลีกบ่ได้ มันมีแต่ขุม
รถใหญ่นะ
เอาบ่ได้จนว่าหัวค้อนไป นี่ขัวบ้านเฮา ทางลาวเฮาเอิ้นขัว ทางไทยเอิ้นสะพานบ่ลุง เฮ็ดก็บ่กะยาอยู่เนาะ แถวแคมนี่
ไปจะเอเนาะ
โดย
เจ้ากกยางนี่
แม่น
ร่มเย็นอยู่นี่เนาะ
ต้นไม้ใหญ่ มื้อนี้ก็บ่ได้ดำนาพี่น้อง ฝนบ่ตก มันแห้งโพดของเฮา เฮาก็เลยบ่พากันดำ บ่แล้วถ้าให้ฝนตก จั่งสิดำกันเนาะ
อันนี้หน่วยอะไร ท้อบ่ ไม่ใช่
บ่แม่นลุงจัก
ลำไยแบบไหน
น่าสิเป็นผลไม้ป่า
เออทำไมมัน
ที่กินบ่ได้ผมว่า
ใช่บ่
แต่เบิ่งมันเป็นตากินได้เนาะ
ครับ
แต่ว่า
ทำไมมันหน่วยมันสวยจังมาเหมือนลำไยเลย
เออ เหมือนลำไยเหมือนหมากข้อเนาะเหมือนหมากไผ่ ไปนั่นแต่ว่าต้นมันบ่คือ
ได้ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งบ่นี่ ยังบ่ครึ่งลุงเอ้ย
คิดว่าได้ ก็
ยังบ่ครึ่งยังบ่ครึ่ง
ยังไม่ผ่านถึงหมู่บ้านเลยเนาะ
โดยยังบ่ออกวิทย์บ้านเฮาซ้ำ อันนี้ก็ยังเป็นหมู่บ้านนาโมงอยู่
ตัดหญ้านี่บอกว่า
โดย
เวลาเราเนี่ยเขาตัด
หญ้ายังสวยเลยเนาะ
โจ้ตัดหญ้าเราไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ในเล้าน่ะเด้ ติดหญ้าก็ดอกแปลงบ่เป็น มันก็เลยบ่ได้พากันเฮา
เบิกก็ตัดหญ้าอย่างเดียวเลย
โดย
อามูลมันขยันเสีย
แม่นมันเสียง่ายเนาะ ผมว่าโอ้ คันบ่แม่นช่างแน่ก็ยาก
มันไม่ค่อยลง
เที่ยวแต่ให้เป็นหันเป็นนี่
ครับตะมูลมันขยันเป็น
โดย
ขยันสตาร์ทไม่ติด เสียน้ำมันลงไม่ทันอีก
โดย
ไปตรงไหนก็ไม่ถึงเลยเอาเลย
หลีกบ่ได้เลย
จะหลบผมตรงไหน
เออ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย งานนี้หัวสั่นหัวคลอนเบิ่งบรรยากาศ รีวิว ทางบ้านเฮา
เอาเปลี่ยนบรรยากาศวันนี้
โดยใครแต่ว่าคันแม่นฝนตกแฮ่งก็แต่ยากได้นี่ แฮ่งก็แต่มื่น อันนี้ใครแต่ดินมันแห้งฝนบ่ตก แต่ว่าคุ้มนั่นแหละพู้น
นี่ไปเร็ว
โตนบ่ได้จนว่า
ไปเร็วไม่ได้นะเดี๋ยว
เออพอได้ลุงไอ้พู้น เอาไปได้จน คอแงนไป
ยังไม่ได้ดำเลยเนาะปีนี้เนาะ
เขาเจ้าก็ยังบ่ทันดำ มันผู้แล้วก็บ่ค่อยหลายเท่าผู้บ่แล้วดอกเนาะ ผู้บ่แล้วยังหลายกว่าอีก
โอ้ยมันอีกร้อยมาเหมือนกันวะ
โอ้ ครบเนาะ โตนเป็นโตน
โอ้ตา
ອື້ຫື ຫຼົບແທບບໍ່ໄດ້.
เอาเลยนี่
โดย
แกงใส่ปลา
ອີຫຍັງລຸງ?
แกงขี้เหล็กใส่ปลาใส่หอยแหลมเลย
ໂອ້ ຂີ້ເຫຼັກເຮົາແຮງກະຫຼາຍ.
นิดหน่อย
ແຊບບໍ່?
มัน
ໂດຍ.
นี่จะว่าไปไถนาตรงนี้ใหม่แล้วไม่ใช่
ນີ້ ເຂົາກໍເລີ່ມດຳເລີຍແຖວນີ້ ແຕ່ວ່ານ້ຳກໍແຫ້ງປາເລີຍ. ອີຫຍັງລຸງ? ອີຫຍັງນະ? ໂດຍ ຜົມວ່າເນາະ ຄືເນາະ ໜ້າຊິເປັນນາຫວ່ານນັ້ນແລ້ວ. ຄັນນາດຳກໍບໍ່ແມ່ນ ນາຫວ່ານນັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ. ຜູ້ດຳຜູ້ຫວ່ານປີນີ້ ຜູ້ດຳກໍຫຼາຍ ຜູ້ຫວ່ານກໍຫຼາຍ ສ່ວນຫຼາຍກໍເຄິ່ງໆນັ້ນແຫຼະ ທົ່ງໜຶ່ງຫວ່ານ ທົ່ງໜຶ່ງດຳນັ້ນແຫຼະ ສ່ວນຫຼາຍກໍໄດ້. ຂຸມ ພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ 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 ໂອ້ຍ ໂອ້ ມີແຕ່ນາຫວ່ານເນາະແຖວນີ້ເນາະ. ຫວ່ານແລ້ວລຸງເອີຍ ພໍດີເນາະ ຊ່ຳນີ້ເນາະ. ປຶບ ໂອ້ຍ
หลังหักแน่นอน
หลังแทบพัง หลังแทบหัก เกินไปแล้ว มันเกินไปแล้วพี่น้องเอ้ย มันเกินไปแล้วพู้น
หักไปแล้ว รถมาอีก
โดย ຄັນຂີ່ມໍເຕີໄຊນະໄຄແນ່ ເຮົາຫຼີກໄດ້ເນາະ.
ซิกแซกซิกแซกมันได้เด้
ໂດຍ ອັນນີ້ມັນຫຼີກບໍ່ໄດ້ ມັນມີສີ່ສາມຕີນ ຫຼີກຍາກນະ ໜ້ອຍໆໜຶ່ງກໍດັງຂະໜາດ.
นี่เอาสามล้อมันไปไหม สามล้อหน้า
ໂດຍ.
สามล้อเครื่องอะไร
ຢູ່ທາງໜ້າເນາະ
อยู่ข้างหน้านี่มัน
ແບບອັນເຂົາຂາຍອັນນັ້ນອັນນີ້ນະເນາະລຸງເນາະ.
มันมองเห็นเนี่ย
ຄັກໄດ໋ແນວນະ.
สองล้อหน้าผ่านผ่านเนี่ย
ໂດຍ ມັນມີຫຼາຍແບບເນາະ.
มันมีเกียร์ถอยด้วย อันนี้มีเกียร์ถอยแล้วถอยเอง
ຖອຍ.
ก็ผ่านบ้าน ได้ทิศทาง
โดย
อะไรครับ
ไปแล้วแต่ทางใดก็ได้ลุงเอ้ย
ใกล้
ทางพู้นและไก่ ทางพู้นและไก่อันนี้มันโค้งขยะไปโลด ชมบรรยากาศไปนำ คันอยากใกล้นะต้องทางนั้นเฮาไปฮอดในปังเฮาขึ้นไปหน่อยเดียวก็ฮอด อันนี้โค้งพู้น
ถึงมันเราไปยี่ออกชุดหรอก
โดย บัดมาจังมาทางนั้น อันนี้ถือว่าชมบรรยากาศไปนำ
ทุ่งนาเขาตรงนี้หน่อย
โดย
มาเห็นมันแล้วคนเนี้ย
ว่าเขาแล้วหรือยังเนาะเพราะเขาเจ้าก็ยังดำนาอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันแล้ว
สูบน้ำเหมือนกันหมด
ใครเขามีน้ำเนาะ คือบ่เห็นเครื่องจูบเขาเจ้าเด้ มีสายอยู่เห็นสายอยู่ จูบคือกันแต่ไคแต่มันยังเปียก มันบ่ได้แห้งเท่าทางเฮา นะแถวลุ่มนี่มีน้ำพอดีดำ
มีน้ำค้างตามทุ่งนา
พอดีดำเนาะ โอ้ยนาเฮาก็บ่เป็นแนวนี้เนาะ
แต่ว่าตอนนี้ฝนน้ำก็ยังค้างอยู่
โดย
ก็เลยนะ นาวานบอก
นาหวานเนาะ อันนี้บ่อนเถียงป้าเอิญ นี่เด้นี่เห็นบ่ว่าไก่นะ ไก่ไปกิน เอออยู่นี่บ่ นึกว่าอยู่ทางใด สบายแล้วเนาะอยู่ที่หน้าก็อยู่ในทางเนาะ
เจ้า แขกมาไล่เลยเหรอ
เดี๋ยวเอาทีมงาน เดี๋ยวเอาทีมงาน
น้ำเต็มทุกเลย
จนล้นทะลัก โอน
ถ้ามีกบเมื่อก่อนเนี่ยน้ำเต็มสระเนี่ยเต็มกบ สนุกนะ
โดดแซวๆเนาะ
เดินอ้อมให้มันตกเรือ แล้วก็ตกเอา ไป ดอกดาวเรืองเนี่ย
โดย
ดอกดาวเรืองหรือดอกอะไรก็ได้ที่มันแดงๆเหลืองๆอ่ะ
ใส่นาลุงกีเพิ่น พี่ผู้คนงานผู้ ทั้งมองเขาไปเอาก้าผู้ลุงเอ้ยแถวนี้แล้วหมดแล้วเนาะ จากของไผดอกแถวนี้จาก ของเขาลุงเลินบ่รู้ลุงนะ แต่พูนพี่น้องผู้ อยู่ไกลๆผู้ เห็นแต่จ้องสีลายสีผู้
นี่น้ำเดียวไปเลยเดียว
จังว่าลุงก็คงก็บ่จักคือกัน
โอ้ งานเยอะอยู่นะ
โอ้ เป็นซาวเนาะ
ครับ แล้วเราที่มีคนเดียว
เพิ่นแหละสิแล้วก่อนเฮา เฮาโลด ถ้าน้ำอัน โพนอยู่ของเขาเจ้าโลดน้ำมีตลอด ดำนาก็ม่วนเด้เนาะ มันมีน้ำนะมันอ่อน คันจูบแล้วมันแข็ง
แค่แป๊บเดียวมันกันหมดกัน
โดย แม่น ใกล้สิฮอดแล้วครับ ยังบ่ใกล้ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ใกล้อยู่ก็ยังบ่ปานใดลุง ใกล้ซื่อๆ แต่ยังบ่ปานใด
สบายเลย
สบายเลย
เพราะว่าปูนมันตก มันตกมาจากไหน หินตกจากนี่เอง ทำถนนใหม่
เนาะ มันเป็นหลุมเป็นบ่อแฮงเลย จะเอามาถม
ถนนนั่นน่ะ
หยังลุง คืออยู่ได๋ อันนี้นาหว่านเจ้า
นี่นาหว่าน
โดย ใหญ่แล้วเนาะ
เปล่า นาขนาดนี้ไหม
โอ้ ของผม อันนี้ของเขาเจ้านี่หนาโพด คันสำหรับของผมน่ะบาง แต่ของเขาเจ้าพอดีแล้ว แต่ของผมมันบางของเขา
กันตายนะ เดี๋ยวกัน
แม่น เผื่อไว้ เผื่อมันบ่ออกเนาะ เผื่อมันบ่ออก เผื่อมันอิหยัง ใกล้ ผมก็ยังว่าทางนี้ใกล้ อันนั้นมันโค้งขึ้นเทิงเด้ โดย
นี่มันตัดตรงนี้ลงมานี่ถึงเลย
เออ มานี่แหละ แค่ขึ้นไปแล้วก็แวบขึ้นหั้นแล้วก็ฮอด อันนั้นพู้น ไกลกว่ากันเป็นเท่าหนึ่งผู้ใด มาทางนี้พี่น้องเอ้ย มาทางประจำเนาะ ใกล้มาแล้ว พาอ้อมเลย
พา
โดย พาอ้อมรอบหนึ่งเลย แต่ทางนี้มันสิใกล้เนาะ มันทางตรงเนาะ ขึ้นแวบไปแล้วก็ฮอด โดย ทางใกล้ทั้งทางดีแน่ โดย เออ ลูกระนาดเยอะ หลุมอุกกาบาตไม่ค่อยเยอะ ยังลูก
ไม่ดำนาร้าง
เออ สงสัยเขาอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยหมด อันนี้สิเป็นโรงงานไส้เดือนพี่น้อง โดย
ทำยา
ส่งนอกคือว่าเขาว่า โดย
แห้งก็แต่ว่าทำยา
แม่น
ไส้เดือนนะ
โรงงานไส้เดือน เขาตากแห้ง เขาว่าขายส่งนอก
ไปหาเงินจ่ายเงินไม่ได้ก็มาซื้อนี่เลย
โดย
โอ้ ต้องตีลังกาแล้ว
นี่เด้ลุง หม่องเขาสิอันนั้น หม่องสิเอารถมาจอด
นี่นะ
โดย
แต่ตรงนี้ ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลย โอ้ ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ นี่ดินเขาบอก
มาฮอดเฮือนเอาลงเรียบร้อยพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี